สวัสดีครับสำหรับราคาจำหน่ายเป็นตัวหนังสือตัวเลขเนี่ยผมจะแจ้งไว้ใต้คลิปตรง description และ pin comment นะครับ มีดเล่มนี้ไม่ใช่มีดของผม ยืมมารีวิวนะครับ ผมยืมมารีวิว ยืมจากเจ้าของเล่มนี้คือ Mr. K นะครับ แล้วก็มีดเล่มนี้เป็นรุ่นที่ผลิตจำกัดนะครับ ออกมาโดย 5x5 Combat Solutions สั่งซื้อจากร้าน kitonlineknife.com นะครับ ลิงก์สั่งซื้ออาจจะให้ไว้ด้วยแต่ว่ามีดเล่มนี้รู้สึกว่าจะจองไปล่วงหน้ากันทั้งนั้นเลย แล้วก็มันก็หมดไปแล้วด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีเข้ามาอีกหรือเปล่านะ ในแพ็กเกจก็จะมีกล่องนะครับ ซึ่งต่างไปจากมีดรุ่นปกติที่เราเคยเห็นกัน เรามาดูกันนะครับว่าเจ้ามีดเล่มนี้มันมีความพิเศษกว่ามีดรุ่นธรรมดายังไงบ้างนะครับผม กล่องเขาจะเป็นกล่องไม้นะครับ ไม้จริงๆเลยนะครับ โดยจะมีการ burn เลเซอร์ด้านหน้ามานะครับ บอกว่าเป็น5คูณ5ก็คือ 5 by 5 หรือ 5x5 Combat Solutions LLC นะครับ ก็จะบอกว่า Be heard loud แล้วก็อะไรนะ มันอ่านไม่ค่อยออกนะ เพราะลายไม้มันบังนะ ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะตรงนี้ ผมอ่านพยายามอ่านแล้วนะมันอยู่ตรงร่องไม้ไปเนี่ย Be heard loud and clear เหรอ clear มั้งนะครับ บอกว่า Chicago Jimbo Exclusive Custom for the Land of Smile Knife Club นะครับ 14/100 แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นตราของ Kit Online Knife นะครับ ก็คือเป็นมังกร ถือมีดไขว้มือนะครับ เหมือนตัว X ตรงมือนะครับไขว้แขนกันเนาะเป็นหน้ามังกร แล้วก็เป็นมีดสองข้าง ซึ่งมีดเล่มนี้น่าจะเป็นรุ่นพิเศษที่ 5x5 หรือว่า 5x5 Combat Solutions เนี่ยเขาประกอบขึ้นมานะครับจาก Spyderco Yojimbo นะครับ แต่เขาจะให้ชื่อว่า Chicago Jimbo นะครับ Chicago Jimbo นั่นเองนะครับ มาดูความพิเศษกันเลยกล่องก็แค่กล่องก็ต่างจากรุ่นทั่วๆไปแล้วนะครับ สไลด์ฝาออกมานะครับ ก็จะมีโฟมกันกระแทกอยู่ด้านหน้าอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีใบรับรองนะครับ อีกครั้งหนึ่งบอกว่าเป็น Certificate of Authenticity นะครับ ก็คือเป็นเอกสารรับรองว่าแท้แน่นอนนะครับ ไม่ใช่ของก๊อปเลียนแบบมา แล้วก็เขาก็จะแจ้งมาเลยว่าเป็นมีดที่ผลิตนะครับ ให้กับร้าน Kit Online Knife นะครับ แน่ๆนะครับ เพราะว่าโลโก้มังกรไขว้แขนถือมีดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของร้าน Kit Online Knife นะครับ The Land of Smiles Knife Club นะครับ Land of Smile ก็คือเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม ก็หมายถึงประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็ Exclusive หนักเข้าไปอีกนะครับ เพราะเขาก็จะบอกไว้เลยว่าเป็นเอกสารของ Chicago Jimbo นะครับ Custom by Michael Janisch นะครับ ก็คือเป็นคนที่ดีไซน์มีด Yojimbo ขึ้นมาให้ Spyderco ตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่ Yojimbo 1 Yojimbo 2 และ Yojimbo นะครับ ทั้งหมดจะมีด้วยกันทั้งหมด 100 เล่มเท่านั้นนะ เพราะหน้ากล่องเขาก็บอกไว้เลยว่าเป็นเล่มที่ 14/100 นะครับมี 100 เล่มเท่านั้นนะ ไม่ได้เยอะเลย และมีลายเส้นนะครับลายเซ็นนะครับ เป็น autograph นะ เป็นลายเซ็นนะครับของ Michael Janisch มาด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีตราประทับของเขาอีก ซึ่งก็ Exclusive ไปกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ กว่ารุ่นธรรมดาเยอะเลย ในนี้จะมีเหรียญตรานะครับของ Kit Online Knife แล้วกล่องก็จะมีลายเซ็นของ Michael Janisch ด้วยนะครับ ราคาเนี่ยผมไม่สามารถบอกในรีวิวได้เพราะว่ายังไม่ทราบราคานะครับ แต่ว่าแพงแน่นอนนะแล้วหายากมาก อันนี้จะเป็น emblem นะครับ หรือว่าเหรียญตรา บางคนจะเรียกว่าเป็น choker หรือเป็นตัวห้อยนะครับ เหรียญห้อย ซึ่งด้านหลังก็จะเป็นเหมือนท้ายทอยมังกรกับปีกมังกรอยู่ด้านหลังนะครับจะบอกว่า Chicago Jimbo Exclusive 014 ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ เป็นแขนมังกรไขว้กันแล้วถือมีด 2 เล่ม The Land of Smiles นะครับ เป็น emblem สีธงชาติไทยเลยนะ น้ำเงินขาวแล้วก็แดง ซึ่งเป็นบรอนซ์เป็นอะไรแบบนี้ แล้วก็ตัวมีดก็จะมาในกล่องนี้นะครับผม เล่มนี้คือผมไม่กล้าแบบใช้มือธรรมดาจับเลยอะ่ะ กลัวแบบเป็นรอยอะไรแบบนี้เลยใช้ถุงมือนะครับ อีกทีหนึ่ง แล้วก็ตัวของซองนะครับ ก็จะมีการสวมใส่ทับมาบริเวณด้านนอกของกล่องอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเพิ่มความปลอดภัย แล้วก็ป้องกันความเสียหายจากการขนส่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งตัวมีดจริงๆก็คือเป็นโยจิมโบนั่นแหละนะ นี่ก็จะเป็นบอก C85 GP2 ก็คือเป็นโยจิมโบ 2 รุ่นปกตินะครับ แต่นี้เป็นรุ่นที่ผลิตจากโรงงาน Spyderco คือ JV นะครับ Made in USA แล้วก็เล่มนี้เอาไป regrind อีกทีหนึ่งนะครับ Michael Janisch เนาะมีลายเซ็นเรียบร้อยเลย คือ Michael Janisch เป็นคนทำเลยนะครับ เป็นคนแบบมานั่งประกอบนั่ง custom ครับ จับนู่นจับนี่ใส่แล้วก็ grinding นะครับ อีกทีหนึ่งในนี้ก็จะมีสติกเกอร์นะ 5x5 Combat Solutions มีคู่มือนะครับ แนะนำรุ่นเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ต้น มีสติกเกอร์ของ Spyderco เองนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็เอกสารนะครับ นี่รุ่นธรรมดาก็จะหน้าตาอย่างเงี้ยนะ ใบดำใบซาตินนะครับ ผมเคยรีวิวรุ่นนี้ไปแต่เป็นเวอร์ชันอื่นนะครับ เยอะแล้วไปดูย้อนหลังใน playlist Spyderco ได้ หรือว่า Knife Blade and Tools ก็ได้นะครับ เรามาดูกันที่เจ้ามีดเล่มนี้เลยนะ มีความพิเศษอยู่มากเลยนะครับ มาก ๆ เลย เพราะว่าตัวของมีดเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างจากรุ่นธรรมดา ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีรุ่นธรรมดาเทียบให้ดูนะ ไม่มีนะครับ ส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ เมื่อจับถือมีดขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นว่าบริเวณท้ายมีดนะครับ ตรงนี้จะมีห่วงสำหรับใช้นิ้วแหย่เข้าไปนะครับ ในลักษณะการจับถือแบบนี้ แล้วการ deploy มีดเนี่ยสามารถจะใช้นิ้วก้อยนะครับ flick ให้มีดกางออกมาได้ด้วย ถ้าเกิดฝึกนะครับ ถ้าคนที่ฝึกนะเขาจะใช้นิ้วก้อยเขี่ยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะใช้วิธี thumb screw นะครับ หรือว่าเป็น wave นะครับ ใช้กางด้วยการใช้ thumb ตรงนี้ก็ได้ หรือจะใช้นิ้วแจมไปในรูแล้วกางใบมีดอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งหน้าตาของมีดก็จะมีความแตกต่างจากโยจิมโบปกติเยอะอยู่นะ เพราะว่าเล่มนี้เป็น custom โยจิมโบนะครับ ก็เรียกว่า Chicago Jimbo นะครับชิคาโกนั่นเอง ซึ่ง ถามว่าทำไมต้องทำหน้าตาแบบนี้ ผมขอคาดเดาเองแล้วกันนะครับว่า กฎหมายของเมืองชิคาโกอาจจะมีการจำกัดความยาวใบมีดนะครับ ซึ่งความยาวมีดทั้งเล่มเลยนะครับ เมื่อวัดโดยคร่าวนะครับ โดยคร่าวย้ำนะว่าโดยคร่าว ตั้งแต่ปลายมีดเลยจนถึงบริเวณท้ายมีดเนี่ยมีความยาวรวมอยู่ที่ประมาณ 20.2 เซนติเมตรนะครับ หรือถ้าเป็นนิ้วก็ประมาณ 8 นิ้วนะ โดยประมาณนะครับ ส่วนของด้ามอย่างเดียวเนี่ย เมื่อลองพับนะครับ แล้วลองวัดที่ด้ามเท่านั้นนะครับ ไม่รวมห่วงข้างหลังนะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ 11 เซนหรือประมาณ 4.5 นิ้ว แต่ถ้าวัดห่วงด้วยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 14 เซนหรือประมาณ 5.7 นิ้วนะครับ ใบมีดจะเป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจในเล่มนี้ เพราะว่าตัวนี้เขามีการ regrind นะครับ คือมีการปาดความยาวให้ลดสั้นลงนะทำให้ความยาวโดยรวมของใบเนี่ยลดเหลือน้อยลงนะครับ โดยความยาวของใบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2.5 นิ้ว หรือประมาณ 7 นะครับ 7 เซนติเมตรไม่ถึง 7 ด้วย 6 กว่านะครับ ประมาณ 2.5 นิ้วเท่านั้น ซึ่งก็สั้นภายใต้กฎหมายนะครับ ตามนั้นเลย ถามว่ามีดเล่มนี้ออกแบบมาเป็นมีดอะไรนะครับ ก็หลักๆคือเป็น everyday carry นะครับ พกพาในชีวิตประจำวัน แต่ใช้เป็น combat knife นะครับ ใช้เป็นมีดต่อสู้ เพราะไมเคิลจานิชเองเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการใช้มีดนะครับ ป้องกันตัวนะครับ self defense ตัวใบมีดจะเป็นลักษณะคือ Wharncliffe นะครับ คือหลังมีดจะมีการ กระดกลงนะครับ แล้วก็กดลงตรงปลายนะแบบนี้ แล้วก็หน้าตัดของคมเนี่ยจะเป็นลักษณะคือตรงดิ่งเลยเหมือนคัตเตอร์นะครับ แล้วปลายก็แหลมมาก ซึ่ง grinding ของมีดเล่มนี้ก็ใช้เป็นวิธีคือ hollow grind นะครับ สูงมากแล้วก็บางเฉียบเลยคมมากนะครับ ถ้าใครชอบมีดหน้าตาดุดุคมๆ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับผม ก็เป็นมีดที่ใช้เจาะตัดแทงได้ด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณสันมีดด้านบนจะมีการติดตั้ง weft นะครับ ซึ่งเป็นของ 5x5 Combat Solution นะครับ ติดมาเลยสามารถจะถอดออกได้นะครับ เป็นสกรูขันล็อกแบบนี้ใช้เป็นที่พักนิ้วโป้งก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็น weft ในการเปิดก็ได้นะครับ ในกรณีที่เกี่ยวกางเกงแล้วก็กระตุกออกมานะครับ เกี่ยวขอบกางเกงแล้วมันจะกางออกเองเมื่อดึงออกมาเลยนะครับ ส่วนของแก้มใบมีดด้านข้างจะมี marking Spyderco CPM S30V นะครับ ยังไม่ได้อัปเดตเป็นเหล็กอื่น แต่นี้ก็ดีมากแล้วนะครับ แล้วก็มีลายเซ็น Michael Janich Custom อีกทีหนึ่ง คู่กันกับโลโก้แมงมุม Spyderco นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะมี marking นะครับ 14 off 2 off 100 โลโก้ Michael Janich ด้วยคือเล่มที่ 14/100 แล้วก็มีโลโก้ของ บริษัทหรือว่าร้านนะครับ Kit Online Knife อีกทีหนึ่ง ผลิตในเมืองโกลเด้นรัฐโคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกาและบนโลกนะครับ ส่วนด้ามเนี่ยด้านนอกสเกลเนี่ยจะเป็น G10 นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มีการออกแบบมาด้วยการใช้เส้นใยสังเคราะห์กับ epoxy resin นะครับ อัดเข้าไปภายใต้แรงดันทำให้เกิดการเรียงตัวกันแล้วก็แน่น ผิวของวัสดุจะมีความสากนะครับ คล้ายๆ ผ้าไนลอนเลยและเป็นวัสดุสีดำนะครับในเวอร์ชันนี้ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดที่มีจะเป็นฮาร์ดแวร์สีเงินนะครับ ทั้งสกรูยึดนะครับ ทั้ง liner แล้วก็ lock bar ข้างใน รวมถึงคลิปก็เป็น original clip ด้วยนะครับ แล้วตัวนี้คลิปเองเขาย้ายจากตำแหน่งที่อยู่บริเวณตรงนี้ 3 รูเนี่ย ขยับถอยหลังมาอีกนิดนึงตรงบริเวณใกล้ห่วงนะครับ ซึ่งเป็นอลูมิเนียมแน่นอนนะครับ ใส่เข้าไปแทนที่ส่วนที่เป็น stand off หรือเป็น spacer อีกทีนึงครับ ก็เป็นของ 5x5 เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นไทเทเนียมหรือเป็นอลูมิเนียมไม่แน่ใจแต่เป็นโลหะนะครับ อันนี้ก็ crown มาลบเหลี่ยม ลบคมมาเรียบร้อยเลยนะครับ คลิปก็เป็นคลิปเดิมนะครับ ซึ่งก็แน่นหนาดีอยู่แล้วนะครับ แต่ขยับถอยหลังมาเพื่อความถนัดในการจับนะครับ และการพกพาด้วยนะครับ มีดก็จับถนัดมากนะครับ ทั้งท่านี้รวมถึงการจับท่าลักษณะนี้ครับกำแบบ reverse grip หรือว่าการใช้นิ้วใส่เข้าไปคล้ายๆเป็นมีดต่อสู้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ออกแบบมาได้ดูเท่ดี custom ได้ดุดันมากๆนะครับ ส่วนระบบล็อกยังคงใช้ระบบล็อกดั้งเดิมของ Spyderco ที่คิดค้นขึ้นมานะครับ เรียกว่า compression lock คือการใช้ล็อกบีบอัดขวางใต้โคนใบมีด เวลาจะปิดนะครับ ก็คือใช้นิ้วบีบนะครับ ลักษณะนี้นะเขาเรียก pinching นะครับบีบ ตัวใบมีดก็จะถูกปลดล็อกนะครับ เพราะมันมีร่องขวาง แล้วก็ตัว lock bar ก็จะถูกปลดเป็นอิสระนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็จะเรียกว่า compression คือการบีบอัดนะครับ การเปิดก็ flick แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นการใช้นิ้วโป้งนะครับ เปิดแบบนี้หรือจะใช้ wave ก็ได้นะครับ ถ้าคนถนัด wave ก็ใช้นิ้วเขี่ย wave รวมถึงจะเป็นการบีบ compression lock ค้างไว้แล้วสะบัดแบบนี้ก็ได้แล้วปล่อยนะครับ ก็ได้เหมือนกัน ใบมีดอยู่ center ดีนะครับ แล้วก็ lock bar ก็แน่นหนานะครับ groove ร่องนิ้วกาดอะไรก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งก็เหมาะสมกับมีดในลักษณะที่เป็นมีด custom นะครับจากโรงงานนะครับ คือผลิตออกมาเป็นรุ่นธรรมดาแล้วเอามา custom ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ดุดันมากนะครับ ทั้งการจับถือที่ถนัดและเป็นมีด EDC ที่ออกแนวต่อสู้เลยแท้ๆเลยนะครับ นี่คือมีด custom จาก 5x5 นะครับ Combat Solution เอา Yojimbo 2 มา custom นะครับ เป็น Chicago Jimbo นะครับ 5x5 Solution X Michael Janisch นะครับ X Spyderco ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมนะ ขอบคุณเจ้าของมีด Mr. K ที่เอื้อเฟื้อมีดเล่มนี้ให้รีวิวนะครับ ซื้อจากร้านแล้วให้ร้านส่งให้ผมเลยอะตัวเองยังไม่เห็นของจริงเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ return ให้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่ให้เพื่อน ๆ ได้ดูกัน แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.